Diddy Do It? สารคดี documentary ที่เราคุยกันว่า fifty Cent เนี่ยเขาได้ทำขายให้กับ Netflix ไปนะคะในเรื่องราวพฤติกรรมที่เลวร้ายของ Diddy นะคะอันนี้เป็นโปสเตอร์เป็นไวรัลไปทั่วเลยค่ะ เรื่อง Diddy Do It เนี่ยนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับ the ongoing investigation นะคะ the ongoing investigation ก็คือการสืบสวนที่ดำเนินอยู่นะคะ into allegations ที่กลายมาเป็น allegation คือข้อกล่าวหานะคะ of sexual assault and trafficking นะคะก็คือการล่วงละเมิดทางนะแล้วก็การค้ามนุษย์ค่ะ ต่อ Sean Diddy Combs ซึ่ง อ่ะเฉลยค่ะ has confirmed the graphic is not that of a real movie confirm ว่ามันไม่ใช่จากภาพยนตร์จริงนะคะ มันเป็น just a parody ก็คือล้อเลียนเฉยๆค่ะ แม่แต่ทำภาพซะ เหมือนนะ น่าสงสัยใช่แต่ก็ตามค่ะ ข่าวที่บอกว่า fifty Cent เนี่ยเขาทำสารคดี documentary เรื่อง Diddy Do It เนี่ยเขาทำจริงค่ะ เดี๋ยว Netflix เขาน่าจะเอามาฉายในเร็วๆนี้ เราก็รอชมกันดูนะคะ รอโปสเตอร์จริงด้วยนะสารคดีนี้มีอยู่จริงนะคะ ถึงโปสเตอร์เมื่อกี้มันจะเป็นแค่การล้อเลียนก็ตามนะคะ fifty Cent's documentary surrounding Diddy's abuse allegations is coming to Netflix เขาบอกว่าสารคดีของ fifty Cent นะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง abuse คือการละเมิด allegations ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการล่วงละเมิดของ Diddy เนี่ย is coming to Netflix จะเข้า Netflix นะคะ คุณหนุนชอบประโยคนี้มากเลยค่ะ เขาบอกว่าเรายังคงยึดมั่นความตั้งใจของเราที่จะให้เสียงกับคนที่ไม่มีโอกาสได้พูดนะคะ fifty Cent กับ Director Alexandria เนี่ยเขาพูดไว้ We remain steadfast in our commitment to give a voice to the voiceless. Voice ตรงนี้มันแปลว่าเสียงใช่ไหมคะ เสียงตรงนี้คือเราเป็นกระบอกเสียงอะค่ะ ส่วน voiceless เวลาเติม less เข้าไปมันจะแปลว่าไม่ ก็คือคนที่ไม่มีเสียงคือไง คือไม่มีโอกาสได้พูด ไม่กล้าพูด แล้วสารคดีที่เกี่ยวกับ Diddy ที่จะฉายใน Netflix เนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรหรอ What will the P. Diddy documentary on Netflix be about? เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็มีการประกาศว่าสารคดีใหม่ใน Netflix เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์เกี่ยวกับ allegations of sex trafficking ก็คือข้อกล่าวหาในเรื่องของ sex trafficking ก็คือการค้ามนุษย์ทางเพศนะคะ racket ฉ้อโกง sexual assault ก็คือการล่วงละเมิดทาง and violent abuse แล้วก็เรื่องความรุนแรงต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับ Sean Diddy Combs Earlier this month เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะ Combs was arrested คำว่า arrest แปลว่าจับกุมค่ะ นี่ was arrested คือถูกจับกุม and charged on three counts แล้วก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาทั้งหมด สาม กระทงค่ะ racketeering Sex trafficking by force and transportation to engage in prostitution ก็คือมีเรื่องการฉ้อโกง การค้ามนุษย์ทางเพศนะคะโดยการบังคับด้วยนะคะ by force and transportation แล้วก็มีการขนส่ง การค้าประเวณีต่างๆด้วยค่ะ Diddy ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะคะ He pleaded not guilty แต่ตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในเรือนจำนะคะอยู่ในการดูแลของตำรวจ with a New York federal judge denying his application for bail แต่ผู้พิพากษาของนิวยอร์กเนี่ยเขาก็ปฏิเสธไม่ให้ประกันตัวคำว่า bail แปลว่าประกันตัวนะคะ His lawyer แล้วก็ทนายความของเขาเนี่ยคุณมาร์กนะคะเขาบอกว่า Mister Combs is a fighter เขาบอกว่า Mister Combs ก็คือ Diddy เนี่ยเป็น fighter คือนักสู้นะคะ He's going to fight this to the end เขาจะต่อสู้เรื่องนี้ไปจนถึงที่สุด He's innocent แบบอ่านไปแล้วก็มองบนไปนะบอกว่าเขาเขา innocent เขาเขาไม่ได้ทำเขาบริสุทธิ์โอ้ยปวดหัวกับทนาย ก็ทนายเนาะก็ต้องเข้าข้างลูกลูกความนะ He came to New York to establish his innocence เขามาที่นิวยอร์กเนี่ยเพื่อมาแสดงว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์จริงๆนะ He's not afraid เขาไม่ได้กลัวค่ะ เอ๊ะอันนี้เพลง Eminem ปะวะ He's not afraid of the charges เขาไม่ได้กลัวข้อกล่าวหาใดๆเลยอ่ามั่นใจมากเนาะแต่คนนี้เนี่ยพูดอย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่าเราอย่าไปโทษเหยื่อนะคะ victim blaming เนี่ยมันไม่ดีอะค่ะเพราะว่าคุณไม่ไม่ได้ยืนอยู่จุดนั้นนะคุณไม่รู้ว่าเขาต้องเจออะไรบ้างค่ะ Diddy นี่มีทั้งเงินมีทั้งอิทธิพลค่ะรู้จักคนใหญ่คนโตเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถสั่งทำอะไรก็ได้ เงินก็อาจจะสั่งเก็บหรือบางคนนี่โดนไปแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะบางคนโดนถ่ายวิดีโอเอาไว้โดนแบล็กเมลบางคนโดนข่มขู่ต่างๆมันไม่ง่ายอะค่ะที่จะไปสู้กับคนที่มีอิทธิพลแบบนี้มีเงินแบบนี้อะค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เห็นอกเห็นใจกันและกันดีกว่านะคะแล้วก็ขอให้เรื่องนี้เนี่ยมันชัดเจนแล้วก็ให้เขาโดนลงโทษอย่างถึงที่สุดนะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้นะคะว่าให้สามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็สามารถจะมีความสุขกับปัจจุบันและอนาคตได้นะคะสรุปแล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าสารคดีเรื่องนี้ที่จะฉายใน Netflix เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะแล้วก็มารอดูคดีนะคะว่าหลังจากนี้เป็นยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้เขาได้รายชื่อคนที่เกี่ยวข้องมาแล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจจริงๆมันมี สามพัน กว่าเคสที่ติดต่อทนายไปนะคะแต่ว่าเขาเลือกมาตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ เคสนะคะแล้วก็คลิปก่อนหน้านี้คุณบอกไปแล้วนะคะว่ามี ยี่สิบห้า คนที่เป็นผู้เยาว์และหนึ่งในผู้เยาว์เนี่ยตอนที่เกิดเหตุอายุแค่เก้าขวบเท่านั้นเองคือเลวไม่รู้จะบอกว่าเลวยังไงแล้วอะที่เขาทำเนี่ยมันเลวร้ายมากนะคะบางคนอาจจะไม่ใช่ผู้เยาว์แต่สิ่งที่เขากระทำกับคนที่เขาหลอกมาที่เป็นเหยื่อต่างๆเนี่ย มันเหมือนฝันร้ายตลอดชีวิตสำหรับพวกเขาที่ต้องเจอเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็รอฟังคำฟ้องต่างๆนะคะ แล้วก็คำพิพากษาก็หวังว่าจะสาวไปถึงคนที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ Diddy ทุกคนที่ลงมือกระทำผิดที่ทำเรื่องเลวร้ายเหล่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามคุณหนุนเอาไว้นะคะ เดี๋ยวมีข่าวอะไรอัปเดตก็จะมาเล่าสู่กันฟังมาแชร์ให้ฟังนะคะ แล้วภาษาอังกฤษยังสอนอยู่เหมือนเดิมค่ะ ใครสนใจคอร์สภาษาอังกฤษสามารถทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคุณหนุนเองจ้า